เสพข่าว แล้ว ย้อนดูตัวเองนะฮะเราไม่แค่เสพอย่างเดียวนะฮะบางทีมันก็ย้อน เช่นเราจะนึกย้อน พี่พีดีเคยถูกตบไหมครับ
ไม่เคย
ไม่โอ้
อยากโดน
เพราะว่า
<laughs>
<laughs> ถ้าอยากโดนนะครับไปแถวสาธิตรามคำแหง
ทำไมอะคะ
นะฮะเขาว่ามี ครูท่านหนึ่งนะฮะแต่ตามข่าวนะฮะตามข่าวนะฮะ
บอกว่าเนี่ยหลานถูกครูผู้หญิงคนนี้ตบหน้าสาเหตุเนื่องจากว่าเด็กเนี่ย ไม่เรียกครูว่าแม่ พอถูกครูถามทำไมไม่เรียกแม่เด็กตอบบอกว่าเนี่ยผมมีแม่คนเดียวก็เลยทำให้ครูเนี่ยโมโหเนี่ยตบจนแมสหลุดเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะ แล้วเด็กก็ตกใจนะเด็กก็ยกมือไหว้ขอโทษครูปรากฏครู ก็ยังไม่จบนะครับมีการตบอีกครั้งหนึ่ง
เป็นครูท่านแต่คงจะยืนยันชัดเจนแล้วนะเพราะว่ามีคลิปชัดเจนมาก
อืม
นะฮะเป็นครูแนะแนว
แนะแนวด้วย
ไม่แนะแนวนะ
แนะแนวเด็ก
ไม่รู้แนะแนวแนะแนวอะไร
อืม
เด็กน้อยนะฮะมันก็ไม่น้อยเท่าไหร่ด้วยม.2 นะฮะ
โอ้โห
บอกเด็กให้เรียกว่าแม่
อืมอืม
เด็กบอกว่าแม่มีคนเดียว
เขาพูดถูกเขาก็พูดซื่อๆของเขา
นะ โกรธเลยโทสะจริตบุ๊บโทสะระเบิดเลย
อืม
พัว
อุยตาย
ไม่ใช่พัวทีเดียวนะฮะพัวสองครั้ง
โอ้ตาย
โอ้ผมฟังข่าวนี้ผมเลยต้องรีบ แหมเป็นครูนะ โอเค นะฮะ
อืม
ผมว่านิสัยมันจะต้องมีอะไรบางอย่างอะไรที่พอเราจะเอาวิชาลายมือเข้าไปจับได้นะฮะ
อืม
ผมก็คิดว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีโทสะจริตขั้นรุนแรงมากเลยนะฮะ
อืม
เรียกว่าก็เลยอยากจะมาถามพี่พัชนีว่าสำหรับคนที่เขาเรียกมีโทสะแบบนี้เป็นพื้นฐานนี่นะฮะ
อืม
อันนี้บอกว่า เพื่อที่จะระมัดระวังตัวเองนะฮะเพื่อจะได้กล่อมเกลาตัวเองว่าไม่ไปเผลอตบนู่นตบนี่น่ากลัวนะ
แสดงว่าคนที่ งี้คนที่ปฏิอย่างนี้ต้องไปปฏิบัติให้เยอะหน่อย
ปฏิบัติธรรมใช่ไหมฮะ
จะได้เกิดความยั้งคิด จะได้มีจิตที่เมตตา นะแล้วก็สงบสติอารมณ์ได้
เพราะบางคนเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นคนที่พี่จะบอกว่าเมื่อท่านมีเส้นในลักษณะนี้นะฮะ
อืมอืมอืม
ท่านอาจจะมีโทสะที่มันอาจจะระเบิดง่ายขึ้นมานิดนึง
ใช่ใช่
อันนี้มันก็จะระเบิดง่ายเกินไปอย่างเช่นที่บอกก็เด็กมันแค่พูดว่า อะไรมันถ้าเรียกเป็นแม่ใช่ไหมดีมันไม่เด็กไม่หันมา แม่ ลัง เกิดพูดนี้ขึ้นมาแม่เล่าขึ้นมาวุ่นเลยนะฮะใช่ไหม นี่เขาก็ไม่เรียกว่าแม่เขาแม่มีคนเดียวเขาถูกของเขา
ไม่แกลืมกินยาป่ะ
ใช่ บางคนก็ว่าอย่างนั้นนะ
ฮะเขาเป็นโรคประจำตัวอะไรเปล่า
วันนี้ก็ต้องตึกยังไงเขาไม่ควรตบอ่ะบอกให้เครียดไปอะไรอะไรก็
อืม
ถ้านึกว่าอยากจะตบยังก็ตบหน้าตัวเองแล้วกัน
อืม
นะเพียบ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 สนุกระบาย
อืม
ไปตบเด็กไปตบคนอื่นได้ยังไง
โอ้มันและเป็นลูกศิษย์ลูกหาด้วยไม่เหมาะ
นะฮะก็เรียกว่า
อ่ะฉะนั้นอยากรู้ว่าคนในลักษณะนี้นะคะ
ก็นี่นะฮะ มือเป็นแบบไหนกันถึง
นะคะไม่ยากนะคะ คนคนนี้นะคะ
ครับ
ไม่มีความยั้งคิดทั้งมือซ้ายมือขวาน่าจะเป็นเส้นชีวิตสั้น
อ๋อดูที่เส้นชีวิตเลย
จุดเดียวไม่พอนะเส้นชีวิตสั้น ก็คือเป็นคนควบคุมอารมณ์
สั้นๆแบบไหนฮะสั้นๆอันนี้ถือว่าสั้นเหรอ
นะสั้นแบบนี้ สั้นแล้วค่ะนะคะหรืออาจจะเป็นรอยต่ออย่างนี้ก็ได้ขาดนี่ถือว่าสั้น
อ๋อขาด
ขาดก็ได้ไม่ขาดก็ได้อย่างนี้ก็ถือว่าสั้นแล้ว
อ๋อขาดก็สั้น
เส้นชีวิตสั้นหมายถึงการควบคุมอารมณ์ไม่ดี
เฮ้ยไม่ใช่อายุสั้นเหรอเส้นชีวิตสั้นเนี่ย
อ๋อไม่มีค่ะพี่เห็นสั้นแค่นี้อายุต้อง100ก็ยังมีแล้วมือขวา
นะฮะ
นะคะอันนี้มือขวาอันนี้มือซ้าย
ใช่
มือซ้ายก็สั้น
อ๋อ
เป็นทั้งสองมือเราเรียกว่าการควบคุมอารมณ์ไม่ดี
อ๋อ
ที่หนึ่งละ
เส้นชีวิตดูที่เส้นชีวิต
สอง เส้นชีวิตสั้นสอง
ก็จะสั้น
การตัดสินใจเร็ว
อ๋อ
เส้นสมองสั้น
อ๋อ สั้นสอง
ท่านทั้งสองเลย นะคะคือตัด
คือเส้นสมองนี่จะเป็นเกี่ยวกับสไตล์การคิด
สมองเกี่ยวกับความคิด
สไตล์การคิด
ซึ่งนักธุรกิจใหญ่ๆเขาจะไม่เป็นในลักษณะนี้นะคะเขาจะสุขุมมาว่าคนนี้นี่
อ๋อ
ออกเลย
ตัดสินใจไว
ค่ะ
ป๊าดนะฮะ
ค่ะ
หัว
ค่ะอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยนะคะไม่รู้ว่าแกไม่น่าจะเป็นแค่นี้นะน่าอาจจะเป็นมากกว่านี้ก็ได้แล้วตอนนี้เส้นสมองแล้วตอนนี้มาเส้นใจ โคนเส้นใจจะไม่แตกหางศร เพราะพวกนี้ไม่ฉลาด
อุ้ยแต่แกเป็นแนวนะเป็นครูในแนวนะ
แกก็แนะแนวตามตำราแกแล้วเปล่า
<laughs>
นะคะเนี่ยนะคะคือบางทีแนะแนวได้แต่แกก็มาตามตำราที่แกเรียนแกอาจจะไม่มีไอเดียการริเริ่มอะไรของแกประมาณนั้นนะคะคือไม่มีการวางแผนอะไรเนี้ย นะคะอย่างนี้ต้องถ้าอย่างนี้นี่ไม่ไหวนะคะแล้วอย่างนี้ความจริงต้องให้ ย้ายหรือออกนะ ผิดไหมนะไปตบลูกเขาอ่ะมันครูบาอาจารย์นี่ไม่ได้นะ
ครับ
นะฮะตอนนี้เราพูดเรื่องนี้มานะว่าเส้นลายมือจะเป็นยังไงโอเค
โทสะก็คือว่าดูที่เส้นหลักเป็นหลักเลย
ก็คือนะฮะหนึ่งนะคะกลับไปมองใหม่
นะ
เส้นชีวิตสั้น
ใช่
การระงับอารมณ์ไม่ดีเป็นทั้งสองมือเส้นสมองสั้นตัดสินใจเร็ว คนเส้นใจไม่แตกหางศรคือ ไม่มีความคิดวางแผน
นะฮะ
นะคะอะไรประมาณนี้
ก็คือ
ไม่มีความคิดวางแผน
ก็ขอเตือนไว้นะสำหรับท่านใดที่มีเขาเรียกอะไรลายมือในลักษณะนี้ท่านก็ต้องเริ่มรู้สึกว่าต้องระวังตัวเองแล้วเป็นจุดอ่อนตัวเอง
ค่ะ ต้องเข้าธรรมะสู่การถือศีล
ครับเห็นจุดอ่อนตัวเองแล้ว
ฮะ
ก็คือพี่ปณีก็แนะนำว่าหนึ่งต้องเตรียม
คุณต้องปฏิบัติละ นะครับการปล่อยวาง
ฝึก
ฝึกจิต
จิตให้ปล่อยวาง
ค่ะ
เพราะไม่งั้นนะต่อไปบางทีเห็นรถสวนปุ๊บโอ้โหของขึ้นทันทีใช่ไหม ไอ้ปาดหน้าเราก็ปาดมันคืนแป๊บเดียวโค้มชีวิต
นั่นแหละเดี๋ยวก็ยิงกันตายนั่นนะ
เดี๋ยวก็เหมือนเส้นชีวิตสั้นนะ
ค่ะ โอเค
นะฮะอ้าว นะครับก็มันมี นี่นะฮะแต่ละคนต่างก็มีจุดอ่อน
คือคนเราเนี่ยฮะต้องมีการระงับสติอารมณ์
ครับครับ
นะถึงจะใจร้อนแค่ไหน วินาทีที่จะตาย
ใช่ใช่ใช่
คุณถ้าเอานิสัยแบบนี้ไปใช้คุณลงอเวจีแน่
ใช่ โอ้
นะฮะ
นี่ก็เป็นที่
มันต้องใช้ก่อนที่จะตายเนี่ยนะคะต้องปล่อยวาง
ครับ
ไม่ยึดอะไรทั้งสิ้น
ครับ
นะคะต้องการเกิดการปล่อยวางฉะนั้นคนที่จะปฏิบัติ
ครับ
แล้วเข้าสู่กรรมฐานได้
อืม
นะจะต้องปล่อยวางถ้าใครไม่ปล่อยวางการันตีได้ว่าคุณเข้าไม่ได้
อืม
นะต้องปล่อยวางวางแม้กระทั่ง ความเจ็บความปวด
อืม
นะการนั่งแล้วก็ปล่อยวางทุกอย่างแล้วจะเข้าสมาธิได้นิ่ง
อันนี้คือสำคัญสูงสุดในชีวิตเลยนะฮะสำคัญ
นะ ก็คือพระพุทธเจ้าท่านสอนแล้วว่าปล่อยวาง
ใครปล่อยวางได้นี่ก็
ค่ะนะคะ
number ดีมากเป็นโชคดีของตัวเองด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เอาละฮะใครมาดูลายมือกับพี่พัชนีนะฮะ พอพี่พัชนีเห็นจุดอ่อนของท่านนี้นะฮะนี่จะเตือนนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ท่านก็ต้องไปทำเองนะฮะพี่ทำแทนไม่ได้นะฮะ ทำแทนไม่ได้นะลายมือมันก็บอกเพราะฉะนั้นหลายท่านมาเที่ยวสักอะไรบางทีอันตรายนะฮะบางทีทำให้ ไม่รู้จะดูยังไงเดี๋ยวดูผิดดูเบี้ยว
ถ้าสักเนี่ยนะคะถ้าสักจนแดงไปทั้งมือเนี่ย
นะฮะ ครับ
พอเราวัดไปเนี่ยพี่จะต้องมีปากกาจุดแดงบางทีหาจุดไม่เจอพี่ก็ไม่ดูให้นะแต่ดูไม่ให้มีหลายคนที่นั่งร้องไห้
อืม ใช่ใช่ใช่ เออ
และอาจารย์ช่วยดูให้หน่อยพี่ดูไม่ได้มันมืดไปหมดเลย
อืม ครับ
นะพี่มองไม่เห็น
ครับ
คุณต้องกลับไปหาเขาแล้วไปบอกเขาว่าคุณเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
อืม
ให้เขาช่วยแก้ไข ว่าจะทำยังไงเพราะพี่มองไม่เห็น
อืม อืม
พี่ช่วยไม่ได้
แผนที่ถูกเหมือนกับแผนที่โดนเอาสีมาป้ายจนแบบเลอะเทอะนะฮะ
มาป้ายไว้หมดเลอะเทอะหมดแล้วนะคะ
อ่านแผนที่ไม่เห็นก็แย่ไปนะฮะ
นะคะ
เอาละครับจะมาดูลายมือกับพี่พีได้วันไหนบ้างครับ
ก็ตอนนี้นะคะยังไม่ได้สัญจรไปไหนก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่เสนาวิลล่าแฮปปี้แลนด์นะคะ
ครับ อืม ครับ
เชิญได้นะคะ
ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ